ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศรานิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง ทาสรักบำเรอมาร ประพันธ์โดย วรดร ให้เสียงบรรยายโดย พิศราญ บทที่ ยี่สิบเอ็ด สามเดือนแล้วสินะ ที่เขาใช้ชีวิตคู่กับผู้หญิงหนึ่งเดียวในชีวิต นีรนาทเบนิคอฟ ดิมิทรีไม่นึกเสียใจเลยที่เขาตัดสินใจประกาศแต่งงานกับเธอ เป็นการปิดฉากชีวิตโสดแบบสมบูรณ์แบบ แถมตอนนี้ นีรนาทกำลังตั้งครรภ์ครั้งใหม่ คนที่เห่อสุดๆกลับไม่ใช่เขา กลับเป็นมาดามโรสต่างหาก นางเฝ้าดูแลและคอยหาของกินอร่อยๆมาคอยบำรุงเธอ อาหารที่มีประโยชน์ นางสรรหามาให้ไม่เคยขาด และแวะเวียนมาคอยดูแล ถามไถ่ทำประหนึ่งว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์เสียเองก็ไม่ปาน มัมครับ ตั้งใจจะคุณนิชาเป็นแม่หมูหรือไงครับ คนมาเยอะแยะเลย แกจะไปรู้อะไรไอ้ตัวแสบ ผู้หญิงตั้งท้องครั้งหนึ่งสูญเสียอะไรในร่างกายไปเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นต้องเสริมเข้าไปเยอะๆ จะได้แข็งแรงทั้งแม่และลูก นางพูดเสียงกระเงากระงอด ค้อนประหลับประเหลือกให้กับลูกชาย โอ้ ผมลืมไปเลยครับว่าครั้งหนึ่งมาดามโรสก็เคยตั้งครรภ์กับเขาด้วย อย่าทำเป็นปากดีไป ยังไงฉันก็เคยท้องแล้วนะ ถึงจะเป็นแค่ครั้งเดียวก็เถอะ แต่เป็นครั้งเดียวที่สร้างผมมานะครับ ผมรักมัมนา มัมผมน่ารักที่สุด แค่หยอกเล่นเอง ทำเป็นงอนเหมือนสาวๆไปได้ ชายหนุ่มสวมกอดร่างอวบท้วม เขากดจมูกกับผิวแก้มเหี่ยวๆของนาง ไม่ต้องมาประเลาะฉัน ตอนนี้แกตกกระป๋องแล้วไอ้แสบ ในใจฉันตอนนี้มีดีมากคนเดียว แต่เหลือไว้หน่อยให้ตัวแสบที่อยู่ในท้องเมียแก ตัวป่วนคนใหม่ของเบนิคอฟ นางใช้ฝ่ามือดันศีรษะชายหนุ่ม และแซงทำหน้าบึ้งตึงใส่ ดิมิทรียิ้ม ใครๆในเบนิคอฟรู้ทั้งนั้นว่า ประมุขของบ้านหลงไหลได้ปลื้มกับหลานสาวคนใหม่ขนาดไหน ในเมื่อเจ้าตัวฉลาดและรู้อยู่ แถมยังขี้อ้อนสุดๆ จนนางพญาหลงไหลได้ปลื้ม ทุ่มเททุกอย่างไม่ว่าเจ้าตัวแสบจะเรียกร้องอะไร จากเด็กอวบท้วมสมบูรณ์ ตอนนี้จึงเลยไปไกล ค่อนไปทางอวบอ้วนเนื้อแน่นตึบ คุณย่ากลับมาแล้วค่ะ พูดถึงยังไม่ทันขาดคำ เด็กแสบที่นางบ่นถึงก็โผล่หน้ามาให้เห็นพอดี ปีนี้นัชชาวีไปโรงเรียนเต็มตัว และเจ้าตัวก็ตั้งใจเป็นอย่างดี เพราะอยากช่วยพ่อแม่ทำงานหาเงิน แถมได้รางวัลจากมาดามโรสทุกครั้ง ยามที่เจ้าตัวได้รับคะแนนดีเด่น เป็นไงบ้างลูก สนุกไหม ก็ดีค่ะคุณย่า ดีมากเก่งที่สุดอยู่แล้ว ขบวนขี้โอขี้คุยต้องยกให้นัชชาวี เจ้าตัวภาคภูมิใจมาก และคุยฟุ้งทุกครั้งหากใครถามถึง ดิมิทรีอมยิ้ม เขารู้สึกปลาบปลื้ม วันเก่าๆที่เคยจมอยู่กับความเหงา ตอนนี้เขาไม่เคยพบเจอ กลับเจอแต่ความสุขและเปลี่ยนไปด้วยรอยยิ้ม มีพลังแรงกายที่จะก้าวเดินไปในวันข้างหน้า มีครอบครัวอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตา สวัสดีตัวเล็ก ทำให้มัมของพี่เจ็บหรือเปล่า ห้ามเป็นเด็กดื้อนะรู้ไหม เพราะจะไม่มีใครรัก กิจกรรมยามที่เจ้าตัวกลับเข้ามาในบ้าน สิ่งแรกคือการทักทายน้องที่ยังไม่รู้เพศแน่ชัด เพราะยังไม่ถึงเวลาที่จะไปตรวจดูผ่านกระบวนการทางการแพทย์ แต่ดูเหมือนณัชชาวีจะมั่นใจเป็นอย่างมากว่า น้องน้อยในครรภ์มารดาจะต้องเป็นเด็กผู้ชาย ถึงขนาดรวมหัวเตรียมตั้งชื่อไว้ให้กับมาดามโรสสองคน เด็กชายวลาดิเมียร์ ดานิลเบนิคอฟ ว่าที่ตัวป่วนโลกที่กำลังจะลืมตาในอีกเจ็ดเดือนข้างหน้า ใช่ ห้ามซนเหมือนพี่สาว เพราะมันจะทำให้ไม่มีคนรัก ดิมิทรีสัพยอกลูกสาวสุดแสบ เขาอมยิ้มแก้มตุย เมื่อณัชชาวีหมุนตัวขวับและกระโจนเข้าใส่ จนแทบจะถลาล้มลงไป เพราะน้ำหนักตัวเกินขนาดของเจ้าตัวแสบ แดนไม่รักดีมากหรอคะ ดีมากออกจะน่ารัก รักก็รักอยู่นะจ๊ะ แต่ตอนนี้แดดรับไม่ไหวแล้วลูก น้ำหนักตัวหนูทำเอาแขนแดดเกือบหัก เพลาๆเรื่องขนมหวานหน่อยดีไหม เดี๋ยวโตเป็นสาวจะไม่มีใครอุ้มหนูได้ ช่างจีดีมาเดินเองได้ค่ะ ไม่ต้องมีคนอุ้ม นะคุณย่านะ เด็กหญิงหาตัวช่วย และมาดามโรสคือเป้าหมาย ใช่ ไม่มีคนต้องการก็อยู่กับย่าไป หลานคนเดียวเลี้ยงได้สบายอยู่แล้ว เสียงหัวเราะดังก้อง มันดังสะท้อนไปสะท้อนมาในคฤหาสน์เบนิคอฟที่เคยมีแต่ความเงียบ ปัจจุบันมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ แม้อุณหภูมิภายนอกจะเย็นเฉียบ และเต็มไปด้วยละอองหิมะ แต่ใต้หลังคาบ้านกลับมีแต่ความอบอุ่นและเปี่ยมสุข ดิมิทรีกลายเป็นขวัญใจคุณแม่บ้าน เพราะเขาลบภาพหนุ่มเสเพลไปหมดสิ้น ไม่มีภาพเช้าๆตามหนังสือกอสซิบ ไม่มีสาวสวยมากหน้าหลายตาเคียงข้าง ปัจจุบันชายหนุ่มมีแต่ภาพ family man ทุกครั้งที่ออกสื่อจะมีแต่ภาพครอบครัวของเขา ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวสุดแสบหรือภรรยาคนสวย ชายหนุ่มหอบหิ้วกระเตงไปด้วย ถ้าสามารถทำได้ วันหยุดพักผ่อนก็มักจะคลุกกันอยู่ในบ้าน พากันทำอาหารอร่อยๆทานร่วมกัน และมันเป็นกิจกรรมโปรดปรานของณัชชาวี เพราะเธอจะมีขนมอร่อยๆทานสม่ำเสมอ มืออบอุ่นสอดมาจากทางด้านหลัง อ้อมกอดของคนคุ้นเคยที่นีรนาทจำได้ไม่เคยลืม เธอเอนตัวซบแผงอกกว้าง และกุมมือที่โอบรัดไว้ด้วยความวางใจ มายืนตากลม เดี๋ยวไม่สบายไปหรอก กลับเข้าข้างในเถอะ สวยดีออกค่ะ เห็นไหมคะละอองหิมะโปรยลงมาจากฟ้าเหมือนเกล็ดเพชรเลยค่ะ เธอแค่มานึกถึงความหลัง เพราะในอดีตตัวเองชอบมองเกล็ดหิมะเช่นนี้ ยามมันร่วงลงมาจากฟากฟ้า เหมือนกำลังใจชั้นดีให้ตัวเอง สามารถยืนหยัดอยู่บนโลกใบนี้ได้ แม้จะหนาวเย็นแต่หิมะก็สวยงามและบริสุทธิ์ สวย ผมไม่เถียง แต่มันเย็นไปสำหรับคนท้อง คนท้องไม่ใช่คนป่วยนะคะ นิชาสามารถทำอะไรได้เหมือนคนปกติ คุณทนุถนอมนิชาเกินไปค่ะ จนนิชาเกือบจะเป็นคนง่อย หญิงสาวบ่นอุบอิบกับความเจ้ากี้เจ้าการเกินเหตุของดิมิทรี ที่แทบจะไม่ให้เธอขยับตัวทำอะไรเลย นอกจากกินและนอน ผมเข้าใจครับ แต่ผมอยากดูแลนิชาให้ดีที่สุด ทดแทนที่ไม่เคยได้ดูแลนิชาเลยตอนอุ้มท้องดีมา คุณดูแลนิชาเหมือนนิชาเป็นเจ้าหญิง การออกกำลังจะช่วยให้ลูกและนิชาแข็งแรงนะคะ หากให้นิชานอนเฉยๆคงน่าเบื่อแย่ หากย้อนเวลาไปได้นะนิชา ผมจะตามหาคุณทันทีที่รู้ใจตัวเอง แต่เป็นเพราะผมโง่เขลาจนเก็บความรู้สึกสับสนนั่นแอบซ่อนไว้ มันน่าเจ็บใจตัวเองนักที่ไม่กล้า ชายหนุ่มโยกลำตัวช้าๆ ทำเหมือนกับกำลังกล่อมเด็กน้อยให้หลับในอ้อมกอดตัวเอง เขาอดครวญที่ตัวเองไม่กล้าแม้แต่จะก้าวออกจากกรอบที่ครอบเขาไว้ ไม่แปลกหรอกค่ะ เราสองคนแตกต่างกันเกินไป อีกอย่างมันเป็นแค่ข้อแลกเปลี่ยนที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลย ปลายนิ้วเรียวเกลี่ยสาบเสื้อของชายหนุ่มเล่น เธอสูดลมหายใจลึกๆ เมื่อคิดถึงช่วงเวลาแสนเศร้าที่ผ่านเลยไปแล้ว มันน่าตลกนะ ผมติดกับตัวเอง ตกหลุมรักคนที่ตัวเองเหยียดหยาม ผมดูถูกว่านิชาต้อยต่ำ แต่ผมกลับติดใจนิชาจนอยากจะกลืนน้ำลายตัวเอง ชายหนุ่มหัวเราะหึ่ๆ เมื่อนึกถึงความหลัง คุณใจร้ายและใจดำมากค่ะ ตอนนั้นนิชาเกลียดคุณแทบตาย เธอกดปลายเล็บกับผิวเนื้อแน่นตึง เพราะความหมั่นไส้สุดขีด <laughs> ผมยังเกลียดตัวเองเลย ไม่แปลกที่นิชาจะเกลียดผม คนอะไรเห็นผู้หญิงเป็นแค่สิ่งฉาบฉวย ดูถูกเพศแม่ของตัวเอง เห็นพวกหล่อนเป็นแค่ที่ระบายอารมณ์ ผมคิดแบบนั้นจริงๆ จนวันหนึ่งที่เริ่มรู้สึกแปลกๆ ผมไม่สามารถร่วมรักกับใครได้ ผมคอยแต่จะนึกถึงนิชา คอยเปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อย จนกระทั่งตัวเองหมดอารมณ์ แต่ผมก็ยังเป็นแค่คนขาดเขลาเหมือนเดิม เก็บซ่อนสิ่งนั้นไว้ไม่กล้าแม้แต่จะค้นหา ชายหนุ่มเกลี่ยปลายนิ้วกับผิวทองที่นูนขึ้นมานิดๆ ต้องขอบคุณพระเจ้าที่เมตตาเปิดแสงสว่างให้ผม ส่งตัวแสบมาป่วนชีวิตผม เชื่อไหม ผมตกหลุมรักดีมาในแวบแรกที่สบตาด้วยซ้ำ เด็กอะไรไม่รู้สวยงามที่สุดในโลก ดวงตาของเจ้าตัวแสบแกร่งกล้า และมีแต่ความอยากรู้อยากเห็น ดีมากเก่งเหมือนคุณค่ะ อ้อนเก่ง ใจแข็ง แล้วก็ใจกล้า นิชาแอบร้องไห้ทุกครั้งเวลาจ้องหน้าลูกตอนที่แกนอนหลับ นิชาคิดถึงคุณ แกเหมือนคุณแทบทุกกระเบียดนิ้ว ปลายนิ้วแข็งแรงช้อนปลายคางของคนในอ้อมกอด เขาซบในตาสุกสกาวของภรรยาคนสวย แล้วจึงมอบจุมพิตที่กลีบปากนุ่มนิ่ม เพื่อให้เธอรู้ว่า ผู้ชายคนนี้ยอมสยบให้เพียงหนึ่งเดียวในดวงใจ อุทิศตนเพื่อเธอและลูกน้อย จากจุมพิตอ่อนโยนเต็มไปด้วยความอบอุ่นอ่อนหวาน แปรเปลี่ยนเป็นจุมพิตร้อนแรงตอนไหน นีรนาทเองก็ไม่รู้ มารู้สึกตัวอีกทีก็เมื่อแผ่นหลังของเธอวางแนบที่นอนหนานุ่ม โดยมีผู้ชายที่เป็นสามีคร่อมทับ เขาเบี่ยงตัวนิดๆเพื่อไม่ให้ทาบทับเธอทั้งตัว คอยระวังเต็มที่ กลัวทำให้มีผลกระทบถึงหนึ่งชีวิตที่อยู่ในอุทรของภรรยา ไฟปรารถนาลุกกระพือ เปลวไฟแลบออกมาจากดวงตา เมื่อสายตาคู่คมกวาดมองภรรยาสาว ที่นอนระทดระทวยกลางเตียงนอน เธอคือความสวยงามที่แสนเรียบง่าย ไม่ได้เย้ายวนร้อนแรงเหมือนที่เขาเคยพบเจอ แต่เธอมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนอื่นไม่มี อาจจะเป็นเสน่ห์ของนีรนาทที่สามารถมัดใจของดิมิทรีไว้ได้ใครจะรู้อนาคตตัวเองได้ เมื่ออนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อจะได้ไม่เสียใจในวันหลัง หากสิ่งที่ต้องการหลุดมือไป ความรักบางเบา และจับต้องไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ มีแต่ประเดี๋ยวประดาว แต่หากเมินเฉยหรือไม่สนใจ คุณจะเสียใจในวันที่เหลียวกลับมามองดู จับไว้ให้มั่น ประคับประคองความรักที่มีไว้แน่นๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบไหน มันงดงามเสมอ จบบริบูรณ์ ใครอยากฟังเรื่องเต็มแบบไม่ตัดฉากเลิฟซีนแซ่บๆ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ที่เมปมาร์เก็ตนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ขอบคุณที่ฟังนิยายของพิศราญจนจบ หวังว่าทุกคนจะมองเห็นข้อคิดเล็กๆ และได้รับความบันเทิงกลับไปนะคะ หากคิดถึงก็รอเจอกันได้ทุก สิบโมงเช้าของวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ